เข้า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 
เราโหลดเราโหลดเราโหลด
เราโหลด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 สวยเราสีส้มสีส้มสวย
ปั้นขวาแล้ว
พันสามพันสาม
มาซิก้ามาซิก้าซิก้ามาซีสวยได้
ได้
ตั้งตั้งสี่ตั้งสี่ตั้งสี่ตั้งกลางดามาสี่สวยตั้งกลางดามาสี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เออหนึ่งสามครึ่งแปดไว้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  เออหนึ่งสามครึ่งแปดไว้ หนึ่งสามครึ่งแปดไว้ สวย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยแล้วชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อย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 
ชุบเพื่อนหน่อยต้นไม้หน่อยตรงกลาง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็น
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่น้ำอยู่น้ำอยู่
ได้ได้ได้นำนำสบายสบาย
ดาวมันบางดาวมันบาง
สวยสวยสวย โอเคโอเค
ดูดาวผมเหยียบดาวผมเหยียบดาว
โหลดนะกลางโหลดนะกลางเสีย
คำกลางไว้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 เอากลางเอากลางเอากลางออกกลางก่อนออกกลางก่อนมันลงแล้ว ออกกลางโยนปั้นโยนปั้น โยนปั้นกลางไหวไหมสามสองหนึ่งไปดาวไปดาวไปดาวทิ้งกลางทิ้งกลางทิ้งกลาง
กลางโหลดกลางโหลด
เออ
ได้กลางโหลดกลางโหลด
เอากลาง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 
ได้อยู่สามสองได้อยู่
เออสามเสาสามเสาสามเสา
หน่อย
กลางเอากลางเอากลาง
กลางกลางชุบเพื่อนหน่อยกลางชุบเพื่อนหน่อย
เอากลางเอากลางไป ซ้ายซ้าย
ได้แล้วได้แล้ว
เออไปซ้าย ออกซ้ายทันออกซ้ายทันโหลดกลับมาแล้วไปซ้าย ซ้ายมาที่
เอาไปโดนได้สี่
สามทิศสวยมาที่ดักฟันเทอร์บัวดักฟันเทอร์บัวหน่อยดักฟันเทอร์บัวเออเตรียมเข้ากลาง สองหนึ่งเข้ากลาง
วินวอลแล้ว
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางกลางจะโหลดกลางจะโหลดกลางจะโหลดมาครึ่งกลางครึ่งกลางสวย
เขาตัดเขาได้มาตัดเขา
กลาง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 เออ สวยเข้ากลางเข้ากลางเตรียมอ่าปล่อยดาวปล่อยดาวไป เออปล่อยปล่อยพี่ชิปเออปล่อยพี่ชิปดูปล่อยพี่ชิปดู สิงมาก่อนสิงมาก่อน สวยสวยสวย
ได้อยู่ไม่เอาดาวอยู่ไม่เอาดาวอยู่
สิงแล้วสิงแล้วมาสวยเตรียมสามสองหนึ่งดาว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 ไปดาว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 
วินวอลแล้ววินวอลแล้ววินวอลแล้ว
ดาว
วิ่งวิ่ง
สวยสวยทันทัน
ทันไม้ทันไม้เข้ามาไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้กลับมา
โตโตโตกับกลาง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 ตั้งสี่ตั้งสี่กับกลางไอ้ตั้งหกตั้งหกตั้งหกกลาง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 
อย่าโลภอย่าโลภเอาสองเสาเน้นเน้นสองเสาเน้นเน้นอย่าโลภ
อ่า
อย่าโลภเล่น
กลางกลับมากลางจะมาบวกกลางจะมากวบวกกลางดาวทิ้งเลยครับตรงดาวทิ้งเลยกลับมาบวกกลางตั้งเลขหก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 
อยู่ได้ผมเยอะอยู่ได้ขอพอได้พอได้หกหน่อยพอได้หกหน่อย
เออตามมาหนึ่งสองสามดันแปดไว้มันมาแปดเยอะหนึ่งสองสามฝากฝากฝาก
เยอะแปดเยอะมาก
เออแปดเยอะมากแปดเยอะมาก
เยอะเพียงแปดก็มาชุบขึ้นมา
พอชี้ชิบหลอกมันพอโอเคสวยสวย
ลองดูเฮ้ยมันมีคนเข้ามาเหยียบดาวอ่ะไม่ใช่ผมนะ
ดาวไม่ต้องไปดาวเมย์พี่ชิบไม่ต้องไป เออกลับมาอยู่กลาง พระอาทิตย์พระอาทิตย์ตีไปดูพระอาทิตย์
ผมไปดูไปดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
สวยตรงกลางได้แล้วตรงกลางได้แล้วสวยสบายสบายแบบนี้สบายหวานเจี๊ยบไอ้สัส
สายสายใหญ่นิด
ดันขึ้นแปดหน่อยดันขึ้นแปดหน่อยทุกคนดันขึ้นแปดมันเกิดมันเกิด
มีตัวค้ำอยู่
ดันแปดดันแปดมาดันแปดมา
ดันเข้าแปดดันเข้าแปดเออ
ดันแปดเขาดันแปด
เออโอเคสวย
เฮ้ยชุบเพื่อนตรงกลางตายเยอะตรงกลางเยอะ
เพื่อนเพื่อนตรงกลางเพื่อนเสากลาง
สวย
สวยชุบโคตรสวยชุบโคตรสวย
ไอ้ไม่มีตัวแล้วนะ
หลังให้เรื่อยๆหลังให้เรื่อย
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่เลขสาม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 
อยู่เลขเลขสามเลขสามเลขเลขสาม
เลขสามเยอะหน่อย
เสียวเจ็ดแปดมาสามเสียวเจ็ดแปดมาสาม
ไอ้ทำไมดาวเราหลอกพี่ดาวเราหลอก
สามกันแปดไว้เหลือสามกัน
ใครไปโหลดดาวอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยฟังผม
เอาไปมาหกเอาไปมาหกหน่อย
กลับมากลางกลับมากลาง
เอาไปมาหกเอาไปมาหกหน่อย
กลับมากลางเออเออดันเลขหก
เอาไปมาหกไว้
ตรงกลางตรงกลางดันเลขหกไว้ตรงกลาง
อีกหนึ่งนาทีมัน
เออ
อีกหนึ่งนาทีมัน
หกไว้
อยู่เราได้อยู่เราไหว
สบาย
หนึ่งนาทีนอนหนึ่ง
เออ
หนึ่งนาทีมัน
หนึ่งนาทีบอลหนึ่งนาทีบอลหนึ่งนาทีบอล
ฟังฟังนะมอนนะมอนนะเดี๋ยวตีหนึ่งนะตีหนึ่งไปเจ็ดนะ SnowFayp ไปเก้านะ
โอเคเคลียร์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งไปเจ็ดเก้าไปเก้า
จบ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 หมอนจบที่เหลือดันดันแปดไว้ดันแปดไว้ดันแปดไว้เออพี่ชิมสวยมากพี่
แปดไว้ฆ่าไว้ตั้งโซนฆ่าตั้งโซนฆ่าพาชุบเพื่อน
พาชุบไว้พาชุบเพื่อนไว้พาชุบเพื่อนไว้พาชุบเพื่อนไว้
มันจะเข้าจากเลขหกมันจะเข้าจากเลขหกมันไปตั้งดาว
โอเคมันไป
เข้าจากเลขหก
ไว้กันหกไว้กันหกไว้กันหกไว้
เขาเริ่มลงมาแล้ว
เออกันหก
ลงมาล่างลงมาล่างหนึ่งสองสามลงมาล่าง
เสียวเสียวลงไปช่วยบอลล่างแป๊บเดียวมาเสียวลงมาเสิร์ฟบอลล่างเคลียร์เคลียร์คนออกเคลียร์คนออกเคลียร์คนออกแล้วกลับเคลียร์คนออกแล้วกลับเคลียร์คนออกแล้วกลับเออสวยเคลียร์คนออกให้หมดให้หมด
สวย
เคลียร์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 สวย
ห้าวิห้าวิมันเกิด
ผมปั้นปั้นขวาสามให้ผมปั้นดักให้แล้วผมปั้นดักให้แล้ว
ปั้น
ดักแล้วปั้นสวย
สวย
กลับกลางกลับ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดได้หมดได้หมด
กลับ
ไปเลยไปเลยไปกลับไปเลยกลับเลย
กันเลขหกกลับกลางกันเลขหกกลับกลางกันเลขหกดักปั้นดักปั้นโหไปสัตว์โง่กันดิ
ชุบสัตว์ชุบสัตว์ชุบสัตว์ออกมาชุบสัตว์ออกมา
เออชุบสัตว์ออกมา
เอามาที่
ซ้ายซ้าย
ซ้ายจะโดน
ซ้ายที่ตัว
มีคนล้อหลอกมีคนหลอกอยู่มีคนหลอกตัวนึง
เสียวไปขวาเสียวไปซ้าย
มามามาเยอะมาเยอะมาเยอะซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายหมดกลางมาซ้าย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 
ไหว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 
ไหวไหวโหลดแล้วโหลดแล้ว
ไหวไหว
เคลียร์ซ้ายหมดแล้วซ้ายหมดแล้วไหวมา
ผมดึงแม่งอยู่
เออมาซ้ายหมดมาซ้ายพี่ชิปขวาพี่ชิปลูกพี่
เขาปั้นลงเขาวาง
ดึงอยู่ขวา
เออ
ได้ได้
ได้แล้วได้แล้วขวาเคาน์เตอร์
กลางกับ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 กลางเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้ายแล้วกับกลางกลางมันโหลดได้ซ้ายมันยังโหลดไม่ได้มากับกลางเข้ามากลาง
กลางปิดเลขแปดหน่อยกลางปิดเลขแปดหน่อย
เลขแปดมีเลขแปดมี
ขอเลขแปดหน่อย
กลางเคลียร์เคลียร์
เลขแปดเยอะ
หกเยอะหกแปดเยอะหกแปดเยอะหนึ่งสองสาม
สี่ห้าขอพันเลขสี่หน่อย
แปดเคลียร์แปด
ขอพันเลขสี่หน่อย
สวย
จะโดนแล้วเลขสี่
ขอเลขขอเลขสี่หน่อยขอเลขสี่หน่อย
สวย ได้แบบนี้สบายสบายนะใจเย็นนะ
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
นำแปดร้อยแต้มเออไปชุบเพื่อนเลย
ซ้าย
ไปซ้ายเตรียมไปซ้ายไปไปซ้ายออกซ้าย
พี่ของกลางพี่ของนะ
ทิ้งกลางทิ้งกลางไปซ้าย
มันหลอกมันหลอกของข้าวมันอยู่กลางได้ผมพี่
รอมากลางมากลาง
ออกออกออกกลาง
กลางมา
ไปเดี๋ยวยึดเองกลับไป
กลางกลางตีฝากเฝ้าตีขอเสียงดังหน่อยขอเสียงดังหน่อยขอเสียงดังหน่อย
ดีขอคนนึงดีเหี้ยเสาดำมันคนเดียวไม่
มีคนหลอกไว้พี่พี่ซ้าย
เอาไหนพี่เอาไหน
ออกกลาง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 ใจเย็นออกกลางออกกลาง
ซ้ายขอตีนึงซ้ายขอตีนึงซ้ายขอตีนึง
ซ้ายขอตีไม่ไม่ต้องออกกลางออกกลางก่อนออกกลางให้หมดออกกลางให้หมด
ออกกลางให้หมด
มากลางให้หมดมากลางให้หมดพี่ชิปโหลดซ้ายนำเลยพี่โหลดซ้าย
รอแล้วรอแล้ว
รอแล้วรอแล้วรอแล้วออกกลางออกกลางให้หมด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 เออสามสองหนึ่งไปขวาขวาดาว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 
มาดาวด่วนเลย
ดาวด่วน
วินวอล์ก
ขอวิ่งหน่อยขอวิ่งหน่อยขอวิ่งหน่อยสวย
กดให้แล้วกดให้แล้วกดให้แล้ว
เอาก็ดันเลขสี่เลขสี่เลขสี่กันเลขสี่เลขสี่กันเลขสี่กันเลขสี่กันเลขสี่
ตอนนี้เราดักสี่น้อย
เลขสี่กันเลขสี่กันเลขสวย
ไปแล้วไปแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่
ดันกรรมการดันกรรมการกลับกลับมาคุมกลางกลับมาคุมกลางดันกลับมาคุมกลาง
เยอะนะ
เออกลับ
ไม่เยอะกลับไม่เยอะกลับ
เลขสองเข้ากลางเลขสองเข้ากลาง
มาอยู่ในเสามาอยู่ในเสามาอยู่ในเสามันเตรียมพร้อมแล้วมันรอเสาแล้ว
เข้ากลางเข้ากลางมาเข้ากลางมาดันมาดันมา
มันอยู่เลขสี่มันอยู่เลขสี่
เร็ว
เลขสี่เยอะเลขสี่เยอะ
ดันไปดันไปสวย
สี่แปดสี่แปดมันอยู่สี่แปด
สี่แปดสี่แปด
สี่แปดสี่แปดเออสวย
โคตรสวย
สวย
แปดเยอะนะ
ชิปไปชิปเล่นซ้ายไว้
ขวาขวาข
ขวาขวาไหวเปล่า
เออ
น้อยน้อยขอตีนึง
หกเจ็ดแปดไปขวาไปขวามาผมหกเจ็ดแปดไปขวาหกเจ็ดแปดไปขวา
วอล์กแล้ววินวอล์กแล้ววิ่งเลย
ขวาได้มาขวาได้มา
สวยสวยสวย
เคาน์เตอร์แล้วเคาน์เตอร์แล้วมามา
ไปเออเข้ากลางที่เหลือ
เยอะเยอะ
ยานกรรมการกรรมการ
ได้กลับมาจันได้มามา
โอเค
กลางอ่ากรรมการเร็วเร็วกรรมการกรรมการกลางหมดแล้วกลางหมดแล้วกลาง
โหดไว้เฮีย
เดี๋ยว
ที่อย่าโดนนะ
เออกรรมการกรรมการกรรมการ
ไม่โดนว่า
แต้มนำเยอะแต้มนำเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นก่อนเล่นก่อนเดี๋ยว
เออมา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 
ไหว
อยู่คุมกลางให้อยู่สวย
แปดเยอะ
แต่เยอะหนึ่งสองสาม
เยอะสี่เยอะด้วยสี่เยอะ
สี่สามขึ้นแปดหนึ่งสองสามขึ้นแปดหนึ่งสองสาม
ขอเลขสี่หน่อยหนึ่งลูกขอหนึ่งลูกขอหนึ่งลูกขอ
หนึ่งสองสามขึ้นแปดหน่อยหนึ่งสองสามดันขึ้นแปดหนึ่งสองสามโดมนะเบิ้มโดมนะเออ
เอาโหลดไป
เสีย
ขอตีนึงขอตีนึงขอตีนึงขวา
มันอยู่เจมันอยู่เจ
ไปไปหกไปหกไปหกไปดาว
แปดหกเจ็ดแปด
เคาน์เตอร์สวย
สวยสวย
เหลืออยู่กลางที่เหลืออยู่กลางหกเจ็ดแปดไปขวาที่เหลือมาดันสี่มาดันสี่มาดักมันไว้
นาทีเดียวบอสนาทีเดียวบอส
นาทีบอสหนึ่งนาทีบอสไม่ต้องรีบนำเยอะนำเยอะนำพัน
เดี๋ยวห้าสิบหนึ่งสองสามลงไว้พี่ห้าสิบ
นำพันแต้มนำพันแต้มนำพันแต้ม
ห้าสิบหนึ่งสองสามลงไว้พี่
ลงไปก่อนหนึ่งสองสาม
ที่ซ้ายควีนขวา
เขาลงล่างซ้ายเขาลงล่างซ้ายแล้วเขาลงล่างซ้ายแล้ว
โอเคไม่ต้องกลัว
ควีนขวาดูดิซ้ายทีละควีนขวาดูดิซ้าย
พี่ชิปเปลเปลพระอาทิตย์พี่ชิปเปลพระอาทิตย์ที่เหลือลงลงขวาลงขวาลงเข้าบอสด้านขวาลงเข้าบอสด้านขวามา
มาแล้ว
ต้องรีบไม่ต้องรีบโซนแข็งกว่าโซนเราแข็งกว่า
เราจะเอาไหม
เออ
เอาไหม
เออเอาดาวเอาดาวพี่พี่เอาพี่เอาพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตรงกลางเออเอาเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
โดนบอสเหยียบแล้วโดนบอสเหยียบแล้วโดนบอสเหยียบแล้ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์โซนบอสเคลียร์โซนบอสประจำจุดประจำจุดโดนไม่ต้องกลางนะโดนไม่ต้องกลางนะโยนแค่ปั้นนะโยนแค่ปั้นนะ
โอเคโอเค
ยี่สิบวิกลางมามันได้ว่าหยุดแล้วนะยี่สิบวิสวยเออยี่สิบวิคันกลางดันขึ้นมาสูงหน่อยตรงกลางตรงบอสดันขึ้นมาสูงสิบสามวิ
โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย
สิบวิสิบวิกลางกลางมาตะกลางมาตะกลางมาตะ
แบบนี้นะ
ปั้นแล้วซ้ายซ้ายผมโยนแล้วซ้ายผมเคลียร์
โยน skill ใส่บอสโยน skill ใส่จุดบอสโยน skill ใส่จุดบอสแล้วก็ใครตายเกิดกลาง
ได้
โทษตอนแรกลงไปหน่อยจะเอาสาม
สวยครับสวยครับสวยมากสุดยอด
สวยมากสวยมากสวยมากเล่นดีเล่นดีเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว